บ่อยากอวดจริง
เซียนรุ่นเพิ่นสลาดอยู่
โอ้ยเพิ่นสลาดอยู่ดอก
เมื่อนี้เดินทางมา บ้านเซียนลุนเนาะค่ะ
โอ้คือเอา
โค้งสุดท้ายนะคะ85ตรงๆไม่ได้กลับ
เซียนรุ่นบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
เป็นได้เอิ้นเจียน
นั่นเห็นบ่แล้วว่ามันได้รูดแล้ว
แม่น
นอเซียนมันต้องเข้า
สิเขาล่างก้อนสิเขาบนก้อนนั่นไหน
แม่นอีหลี
เจ๊เขานี้ก็ได้เขา
จ้านี่
เท่านั้นแหละ
ไม่ยาก
ต้องมาล่างก่อน วันหน้าต้องเขาบนเหมือน
เขาล่างแล้ว
บนล่างบนล่างซับกันอยู่นั่นนี่ละ
มันจังได้อันรุ่นสามตัว
ไปเรียนหลอกเล่าต้องว่าเกียบหมดกูตัวเนาะเรียก
มันอีหยังมาสอน
ไปจุ่มให้ไป
ไปข้ามโค้งมาติเซียน
เกียบบ่เหลียไว้เพราะตัวต้น
สมเป็นเซียนคือเก่า85ตรงๆไม่ได้กลับเนาะเซียน
เซียน
เราบ่ธรรมดา
เซียนก็คือเซียน
เฮ็ดจังได๋สิเป็นเซียนให้เพิ่นเนาะบัดนี้
คำนวณหนังสือ <laughs> ปวดหัวอยู่เด้อ
บ่ง่ายเนาะเซียนเนาะ
เย็นบ่ เป็นแต่เซียน
ปวดหัวเตือบพุ่นแล้วว่าจะเรียกบ่เข้าแห้งคัก
พี่น้องหมาน้ำเซียนบ่ครับพี่น้อง
เอาพร้อมแล้ว
จุดใดกว่าให้เพิ่นเนาะ
โค้งสุดท้ายใช้สถิติขอเบิ่งอีกรอบนะเซียนยกให้นะ
ดูว่า
จ้า
ครับยก
เด้
เอายกขึ้นใส่เอิกนะนานละ นี่เนาะค่ะ FC
ไว้ไปตั้งแต่วันที่2พูนโค้งสุดท้ายกันนี่ล่ะกันยังว่าสุดจอมา
เซียนดอกปูปล่อยปรับโหลดแล้วบอลลี่รอดอ่ะแต่เมื่อนี่ดีพอดีแล้วให้เลขวิ่งไปก่อน
แล้วมาซื้อ
ถ้าบ่คิดมากนี่ตีแล้วปล่อยหลุดดิ
เซียนเนาะเพิ่นหูโตออกเราเพิ่นก็ได้ต่อโลด
บ่แม่นแม่นหลังหวยออกอีเนาะเซียน
แต่ว่านให้ตัวนี้อยู่นะ
โอ้พี่น้องเพิ่นบ่ได้เจ้าบ่รับ
เจ้าบ่รับเลยเพิ่นว่า
ของเซียนรุ่น ห่วย
สิได้เปลี่ยนเซียนใหม่ออกนี่นะ
เปลี่ยนเซียนใหม่
เปลี่ยนเซียนมาสิ
ขนาดเซียนรุ่นไปแล้วก็บ่ยังย่านคือเอาอยู่เนาะ
เซียนที่อยู่แล้วมาออก
ยกไปทางนั้น
เบิ่งเด้อพี่น้อง
เซียนเนาะค่ะ
ให้แม่บ้านเซียนมาออกบัดนี้
เข้าตัวตรงๆเลย
ขอได้ก่อน85เนาะตรงนี้
แปด
อะไรนะครับ
ตรง
เซียนยังไงก็คือเซียนคันรุดแกรุดแค่งวดเดียวสองงวดเต็มที่สำหรับรัฐบาลไทยเนาะ มันสิบ่หลุดไปหลาย
บ่ดินบ่ดินคือจังแนวอื่น
ถามว่า ให้บ่หลุดเลยมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเซียน
มันมีผู้รู้จักคนเนาะ
โอ้โหจะคนเนาะบ่รู้
แต่ว่าสถิติของเซียนรุ่นนี่ FC ตามตลอดเพราะว่า ส่วนมากมันจะแม่น
ก็บ่โดน
เกี่ยวกับเขาสามตัวตรงให้อยู่
แม่นค่ะ
มื้อนี้สิให้วิ่งเพิ่นแม่นบ่เซียน
ไม่จะเอามือมันนั่นลงไปเอาผู้อื่นก่อนก็ได้ วิ่งก็วิ่ง7กับ8นั่นแหละ
นั่น
นั่น
จังไงกับตัวนั่นน่าก็จับคู่ได้แล้ว คือคู่เตียล่ะ
ตามสูตร
ตามสูตรเซียนของเรารู้แล้วเนาะก็เลขออกปุ๊บเซียนเนาะเพิ่นก็ฮู้แล้วตัวใด
สิมาสิ
เราบ่ได้ลีลาเด้
ตัวใดก็เซียน
7กับ8
7กับ8
คือเว้าคอยแต่เนาะ
เลขวิ่ง
เซียนน่ะ
เลขวิ่งมาสั่น
บุญแล้วไม่เมียว่าซั่น
ใหญ่อยู่
อืม
สงกรานต์ทั้งบุญบ้าน
เมียเล่นน้
ไม่ให้เลขวิ่งแล้วต้องได้จับได้หมู
แน่
เราที่
ำวันนี้เพิ่นสิไปแอบอ้างเอาของเจ้าที่เซียนเจ้าบ่จับ
อ๋อแล้วแต่เซียน
วิ่งตัวใดก็ค่ะ
7กับ8ไงวะ
วิ่ง7กับ8วันนี้วันที่16นะคะเซียนเราปล่อยเลขวิ่งไปก่อนกะคำนวณกะค่อยมามื้ออื่นก็ได้ เพราะว่าเซียนเรายังแห้งอยู่ยังสะแหมอยู่
ยากดอกจำหูจักแล้วหังบ่ได้บวกซื่อๆนี่แหละมันหาซื้อบ่ได้ได้ดอกไปเอาเสี้ยนอยู่มันก่อนรวดสิตรงกันบ่
แน่
บอกเราก็ซื้อท่านได้ดอก
แต่ว่าเลขวิ่งเราให้ไปแล้วเด้อ FC
ปล่อยมาแต่เซียนโอ้แต่วิ่ง7กับ8
7กับ8ต้องมาหนึ่งตัว
วิ่ง2พฤษภาคม 2568 นะคะ7กับ8มาให้เห็นตัวหนึ่งแน่นอนเลยบ่คะเซียนกอดข้อกันมาได้ปะ
ได้
กอดข้อกันมาได้ FC พิจารณาเบิ่ง
เอา
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
7กับ8
7กับ8
คือให้นี่แหละ8กับ9นี่แหละตัวนี้มันด่วนมากดอกเลยเอาสองตัวคือเก่า
คือบ่จับไปจักคู่เรามังนะเซียน
แต่7 8เนี่ย
ยังว่ากอดกันมาได้อยู่
กอดกันมาได้อยู่7กับ8
เวกขยันเสี้ยน7กับ8
แม่นความเสี้ยนอีหลีเลยคันได้รู้แล้วนี่มีลุ้นมีลุ้นว่าซั่น
เซียนแล้วก็มานได้นางยิ้มมุยมุย
ได้ค่าเบียร์เดือนสงกรานต์ขึ้นมาอยู่
หญ้าตายแถวนี้แม่นบ่เซียนยังหญ้าอยู่หวังนึงหั่น
โอ้พี่น้องมายำเมื่อไหร่ที่
อ้าวอย่าไปนั่งพี่มานั่งพี่
ได้ค่าเบียร์สงกรานต์ขึ้นมาอยู่ดอก
ว่ามื้อนี้มันสิบ่ได้จักขวดอยู่บ่สองขวดอยู่บ่ฮะ
บ่นั่งอยู่บ่ดังนึงสิบ่ย่างอยู่
บ่ย่างอยู่บ่ในตู้เย็นฮะ
ยังมีสองขวดอยู่
โอ้นั่นเข้าทางแล้วบาด
เริ่มแม่นไปแต่ปานนี้แล้วพศ
แม่นครับบ่บาดเนี่ย
แม่นอยู่แต่ว่ากันจับเลขว่าแม่นแต่ว่าท้ายเบียร์
ได้แม่นอยู่เด้
ก็คือไทยแม่นถึกแล้วเลขเฮา
กันแล้วกินเนี่ย
ตัวใดก็เซียน วิ่งตัวใดก็
วิ่ง7กับ8ไงมัน
วิ่ง7กับ8นานเลขก็ถึกแล้วท้ายก็ถึกอีกว่าอยู่ในตู้เย็นก็มีว่าซั่นแม่นอีหลีพี่น้อง
ยันมัน7อยู่สิมาอย่างนี้มัน
ย่านมัน7ที่เซียนกันมา
7กับ8นี่เขาอ่ะนะ จับเลขว่าไก่กันเนี่ยเลขตรงมากเลย
จับเลขบ่ไกลกันติ
เนี่ยเฮ็ดมามันบ่ไกลกันนะ มันออกก็เฮ็ดล้วนเนาะเฮ็ดนั่งอยู่หั่นเลย
แสดงว่าเซียนเฮ็ดแล้วแต่ว่าบ่ทันให้เฮา
แล้วบ่ได้ให้
ออกปุ๊บเฮ็ดไว้แล้วมันบ่เตรียมไว้แล้วมันบ่
แล้วแล้วเด้
เซียน
ไม่
วันที่ใดครับ วันที่ใดเอาบอกพี่น้อง FC เพิ่นนะวันที่ใด
หลังปล่อยเหล้าก็ได้
เอ่อ
วันเสาร์ก็ได้
เล่ามื้อใดปล่อย
เหล้าวันศุกร์ก็ปล่อยมือมันออกเลยเนาะ
ปล่อยมือมันออกมันบ่
วันศุกร์
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
วันนี้วันอาพุธบ่
วันพุธ
วันอาทิตย์
มื้อนี้วันอาทิตย์
เหล้าก็รุดว่าเป็นท่าคือกัน
เริ่มต้นใหม่เนาะเซียนเนาะเริ่มต้นใหม่แต่ก็วันศุกร์เข้าดีเนาะ
วันศุกร์วันเสาร์แม่นบ่เซียน พี่น้อง FC พิมพ์ล่อนะครับ วันเสาร์
หลังจากปล่อยเล่าแล้วเนาะวันเสาร์
รัฐบาลไทย
มันจังบ่สับสนกันเนาะ
แม่น
มื้อนี้เฮาก็ได้น้ำจิ้มไปแล้วล่ะพี่น้องเขียนไว้เลยถ้ามีตัวเด็ดเอามาจับใส่ก็ได้
จับไว้ถาเบิ่งดูมันตรงกันกับเสี้ยนจับไว้
<laughs> จับไว้ก่อนเสี้ยนก็ได้เด้อพี่น้อง7กับ8นะครับ เด่น7กับ8มาแล้ว
พี่น้องรู้ว่าบ่มีแนวทางไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้วตัว7กับ8เนาะพี่น้องเฮาก็ได้
ไปหาซื้อบันไดดอก
มื้อนี้ก็ มาแสดงความดีใจกับเซียนพอดีเซียนก็
ลักลอยก็หลุดไปเลยเนาะ
โอ้หลักร้อยบ่มาเนาะวันนี้เนาะ
มามันมาล่างเด้มันเลยบ่มาเลย
มันลงไปล่างติ
เรียนไปล่าง มันก็เกียบติด71นั่นแหละ นี่มันมา72ละ
แม่
27มา
โอ้หลักร้อยหลุดได้งวดนี้ เอาบ่เป็นหยังแต่ว่ามันเข้า
เขาคาดได้คาดหนึงก็คือสิได้อยู่ดอกติดอยู่
แม่นบ่หน่อยก็หลายล่ะพี่น้องเพิ่นก็สิพ่อ
จะใส่บึก 085 185คักๆเนาะ
โอ้ยพี่น้องเพิ่นว่า อันมาสั่น8558เสียดายเนาะพี่น้องเนาะเสียดายแต่เล่า ก็ได้อยู่ครับแต่บ่แม่นมื้อนี้นะครับ
มัดสมองซะกันเด้ กำลังเมีย
เมียจะน้ำบ่
เมียเล่นน้ำ เมีย
ให้เสี้ยนพักผ่อนก่อนแต่ว่ามื้อนี้เอาน้ำจิ้มไปก่อนเนาะ เอาน้ำจิ้มไปก่อน
มาสิใส่บนล่างให้แน่เว้ย แค่เดียวนึงเป็น71 70แบบนั้นก็บ่เปลี่ยนมัน27อยู่เว้ย <laughs> ว่าให้อยู่ใกล้อยู่เลยนี่70 71เนาะมันโดดไป72อีก
โดดไปไกลเนาะเสี้ยนเนาะ
โดดไป3ตัว
เป็นจังซั่น
แต่มันแล้ว
มันคือกระโดดดิ
มันมาล่างนี่เด้ตัวนี้เนี่ย วันตัวพี่คนนี้สิเป็นล่าง มันยังเอาตัวนี้มาเป็นล่าง
ร้อยมา85เสียวันนี้เนาะ
คือเอาฮ้อนบัด
เอาฝนสิตก
คือเอา
เอาองสิฝนสิตกกับเฮ็ดสิเกิดนั่นแหละ
เนี่ยมันถือว่าแต่ว่าเอาค่าอยู่ดี
ฝนตกแล้วเฮ็ดผลข้ามมันแล้วมันสิออก
เฮ็ดเพิ่งขม
เฮ็ดผงเฮ็ดยูค่า เฮ็ดยูค่าเกิดขึ้นแล้วจังไง
พี่น้องมื้อนี้เฮาก็ เอาแนวทางเบื้องต้นไปก็คือเซียนเพิ่นให้
เด็กวิ่ง
ให้เลขวิ่งไปครับ7กับ8นะครับเด่น7กับ8ไปลองจับเบิ่ง วันเสาร์เซียนเพิ่นก็สิปล่อยให้พี่น้องเบิ่งอีก ชุดเต็มเนาะเซียนเนาะ
เนี่ย
วันเสาร์ได้ชุดเต็มว่าซั่น
เต็มแล้วก็ ว่างไว้ให้ก็สินั่นได้รอบโค้งสุดท้ายก็ จำได้แล้วแต่ที่คือจะเก่าหั่นน่ะ มันว่องไว้ถาเลยสิ
จะจำได้เนาะ
เราจะสรุปไว้ก็ เท่าไรอาจารย์อยู่บ่
บ่หลายดอก แต่ว่าใครอยู่เขาแต่ไกลๆเฮา
ไกลที่ย้ายไกลกับว่าเขา
ไกลๆบ่เขาก็มาเขาของไทเฮานี่แหละหลวงพี่โต้ง อยู่แถวไกลๆเฮาอยู่ ก็มีแต่จอย พอจอยหันเขา
ยายนั่นคือว่า เพื่อนเรายายดำเจ๊ดำ
เอาเว้าได้เด้อ ผู้ใดเว้าดีๆแน่ มาเว้ากับพี่กับน้องแน่ โอ้ยฮ้อน
เอ้า
ฮ้อนเอาคักเด้อพี่น้อง FC รอให้เซียนเซียนก็มีแต่นั่ง
นั่งเสร็จแล้ว
เซียน เว้ากับพี่น้องแน่ มันต้องมี แต่คันมีแนวเผาหัวนี่เซียนสิเว้าดูเด้นี่
ล่ำก็ได้แล้ว
<laughs> ลำก็ได้
เนาะเซียน
มันบ่มีแนวเผาหัวเซียนก็ได้
ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย
โอ้โหฮ้อนฮ้อน
เอา
มื้อนี้เฮาก็มาจังซี่ล่ะครับบ่ทันมีก็มีก็ถือว่าเด็ดแล้วล่ะเพราะว่าเซียนให้7กับ8แล้วเนาะ
ให้ตัววิ่งไปก่อนเนาะค่ะเซียน
เฮ็ด แม่น เฮ็ดแล้วแล้วล่ะบ่ได้เห็นได้ป่วย ไปจับเด่นเบิ่งซะก่อนใจเย็นๆอืม
ใจเย็น มีเวลาอีดอกมื้อนี้ของก็วันที่16 แต่ว่ามามื้อนี้ก็มาเล่นน้ำเซียนแวะมาเล่นน้ำเซียนซื่อๆดอกแต่ว่าเซียนผันให้อันแนวติดไม้ติดมือเมียอยู่
แม่น
บ่ให้อยู่ซื่อๆ
ก็คือให้เลขวิ่ง
เปลี่ยน
บ่ให้เมียมือเปล่า
7 กับ8เนาะค่ะเซียน
แม่น
เซียนว่าสามารถกอดข้อกันมาได้
กอดกันได้
โอ้ก็ซ้ำได้แล้วนั่น7887ไปคู่หนึ่งแล้ว FC เดี๋ยวเราค่อยตามต่อนะคะชุดเต็มของเซียนรุ่นเนาะค่ะ อ่ะผู้ใดว่าไฮไลท์ก็ตาม FC ด้วยค่ะเพราะว่าผู้ให้ตามก็ตามเนาะค่ะนี่เป็นสูตรคำนวณผู้ใดที่ งบบ่พอกะเบิ่งซื่อๆเบิ่งเพื่อความบันเทิงหรือว่า บ่มักกะเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะเพราะว่าเซียนเพิ่นก็ให้ตามนี้เนาะค่ะ6 7 8 9 10 10คู่ นะคะ10คู่นะคะสำหรับเลข2ตัวเซียนเราจะให้10คู่10หาง ไปกลับนำแต่ว่าส่วนมากกะเลขเซียนรุ่นน่ะ FC เพิ่นจะรู้ดีว่า มันจะส่วนมากมันจะเข้าตัวตรงหน่อยที่สิเป็นตัวกลับนะคะ เอาตามผู้ที่ไปตามเซียนรุ่นได้ไผไปตามบ่ได้ก็รอความฝันรอเลขฝันของแต่ละ คนที่เพิ่นฝันแม่นเด้อจ้า
เอาเลขเจ้าของ
กระถาเอาเลขเจ้าของนำเนาะอันนี้มันคือมันเป็นแนวทางบ่มีไผรู้ว่ามันสิออกตัวใดอันนี้ก็คือเซียนเพิ่นก็คำนวณให้ตามสูตรนะคะกะ10หางนี่ก็ถือว่าบ่หลายเด้อค่ะ10หาง เพราะว่ามันเป็นสูตรคำนวณนะคะ10คู่10หางนี่ถือว่าบ่หลายเป็นสูตรคำนวณ ส่วนข้างล่างนี้เป็นเลข3โตวเนาะค่ะ FC บ่มัก3โตวมักแต่2โตวก็ตัด3โตวออกแต่ว่าตามสถิติของเซียนลุนเลข3โตวเล่ามาดีนะคะ FC เพิ่นก็ขอคือเก่าสำหรับผู้ขอเนาะค่ะสำหรับผู้ใดว่าเลขเซียนลุนหลายโตวก็เลื่อนผ่านได้ไปเลยนะคะบ่ว่ากันเนาะค่ะมักชอบแต่ละคน บ่คือกันเนาะค่ะผู้มักเลขน้อยโต ก็รอความฝันนะคะแอดกับมีตามทั้งความฝันทั้งสูตรคำนวณให้ FC อยู่แล้วเนาะค่ะมักอาจารย์ใดก็จังค่อยเลือกเอาเนาะค่ะ เห็นบ่ผู้คุณอลิสาพ่อได้ค่ากับข้าวจ้าพ่อน่ะผู้ได้เพิ่นก็ได้เพิ่นก็ให้ตามต่อเนาะค่ะ
ดีใจนำคือเพิ่นโชคเพิ่นหมาน
กับ พ่อได้ซื้อค่ากับข้าว ใส่เฮียนใส่ ไอ้ครอบครัว ของแต่ละคนที่ได้โชคนำเซียนลุนเนี่ยคือแฟนพันธุ์แท้ของเซียนลุนน่ะเพิ่นจะรู้เนาะค่ะ
รู้เพิ่นซื้อเพิ่นก็ได้นำอยู่บ่เซา
จ้าแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้หลาย
เพิ่นบ่ได้ทุ่มเทเอาชนิดที่ว่าโยนเอาใหญ่ๆเนาะลางเที่ยคันทุ่มจังหวะมันเข้าเพิ่นก็ได้เป็นแสนเป็นนั่นอยู่
จ้า ใคร จ้าคันมันเข้าสามตัว
แสนสองแสนเป็นล้านก็มี
กัน <coughs> กันเข้าสามตัวแล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างก็ถือว่าโชคดีเนาะเซียนเนาะ
ที่เพิ่นเคยได้ แม่นผู้เพิ่นกล้าเรียนเนาะ
จ้า อันนี้เราก็เว้าสู่กันฟังอันนี้คือเป็นสูตรคำนวณเนาะค่ะ
เพิ่นกล้าเรียน
10หางมันบ่หลายเด้ FC สูตรคำนวณไร
บางเที่ยก็เข้าบนล่างนำสามตัวพร้อมแม่นบ่ล่ะก็แจ็คพอตไปเลยมันก็ได้เป็นล้านอยู่ก็มี
จ้า แต่ส่วนมาก
บางคน
มีแต่ FC เซียนลุนล่ะที่บอกมาตามเนาะค่ะส่วนมากเนี่ย มีแต่ผู้ที่เขามาคอมเมนต์บ่ดีล่ะก็คือเขามาป่วนซื่อๆก็เข้าใจอยู่แต่ว่าอันนี้ขออธิบายให้ฟังเนาะค่ะให้ FC ได้เข้าใจ สำหรับตอนงวดวันที่2พฤษภาคม2568เนาะค่ะเพราะว่าวันที่1เป็นวันแรงงานเพิ่นบ่ออกนะว่าจะเป็นเลื่อนไปวันที่2เนาะ กะเซียนลุนไปให้เลขวิ่งไปก่อนก็คือเลข
7 กับ 8
7กับ8ส่วนจับคู่เดี๋ยวเพิ่นมาจับให้เนาะค่ะ เดี๋ยวอดใจรอนะคะ FC มื้อนี้ของกับวันที่16นะคะ เดี๋ยวทางแอดมินก็จะมาตามต่อให้มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมาแวะเล่นน้ำเซียนซื่อๆเนาะค่ะ เอาก็ขอบคุณแนวทางเซียนลุนที่แบ่งปันให้ FC นะคะ
ครับ
ส่วนเล่าวก็ยังให้ต่อคือเก่าเนาะเซียนเนาะ
เพิ่นอยากได้ก็สิให้
แต่ว่าวันศุกร์เนาะ
คือเก่าหั่นล่ะ สิเฮ็ดให้
วันศุกร์ค่อยมา
คันเพิ่นอยากได้คัน FC อยากได้ก็สิเฮ็ดให้
อยากได้ผู้เพิ่นตามเซียนเพิ่นยังมั่นใจเชื่อมั่นในโตเซียนคือเก่า อ่ะจังใดกับพิมพ์รอวันศุกร์เรามาตามต่อ ค่ากับข้าวรายวันนะคะตำราวของเซียนลุนเนาะค่ะ แล้วก็บ่แน่วันศุกร์นั่นอาจสิได้รัฐบาลไทยไปนำก็ได้เอาเฮาก็ต้องพิมพ์รอไว้นะคะ FC ขอบคุณเซียนลุนหลายๆเด้อจ้า
ครับผม
แล้วก็ดีใจนำมื้อนี้เซียนเราลงสนามเองเราก็ได้
นิดหน่อย
ค่าเบียร์สงกรานต์ขึ้นค่าเบียร์สงกรานต์นี่แฮะแสนนี่ล่ะ <laughs> เลี้ยงมัดบ้านเด้มันเป็นบุญบ้านนะแม่นบ่คะเซียน
ให้ครับเบียร์เลี้ยงสงกรานต์ เลี้ยงหมดบ้านเลย แม่น
ฉะนั้นเราได้หลายอ่ะล่ะ FC อ่ะ ดีใจน้ำเซียนค่ะเอาขอบคุณหลายๆค่ะพ้อกันอีกวันศุกร์นะคะ
ขอบคุณเซียนครับ
ครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ครับ
ะ
ับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะคร
อุ้ยเอาแห้งจ้ะ
ับ